สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะช่วงหน้าฝนแต่ว่าอากาศก็ ยังร้อนๆอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มมีเมฆครึ้มๆขึ้นมาแล้วเนี่ย บรรยากาศดีอยู่นะครับ ก็เลยจะพาเพื่อนๆ ไปตกปลานะครับ ในแม่น้ำธรรมชาตินะ โอ้โห เพื่อน อันนี้เป็นต้นขบยักษ์นะครับทุกคน นี่นะมันอยู่ใต้ต้นมันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยทุกคนต้น ไม่สูงมากนะ แต่ว่าลูกเต็มเลยไม่เห็น ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเห็นไหมนี่นะครับ เป็นต้นตะขบยักษ์นะครับโอ้โห เพื่อนดูดิ เต็มเลยนะ บนนะครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดเอามาชิมสักลูกหนึ่ง เอาลูกเนี่ยดำๆนะ ต้องเป็นลูกดำๆเท่านั้นนะถึงจะ ทานได้นะครับนี่นะ โอ้โหนี่ก็ดำ เนี่ยเพื่อน เด็ดมาเลย เด็ดมาเลยดีกว่านี่นะครับ นี่ เราได้มา3ลูก นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นตะขบยักษ์นะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวกินให้ดูนะฮะ นี่ น่ากินจริงๆนะครับสีเหลือง หวานมากครับ แล้วก็กินแต่ เนื้อ ข้างในแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ ส่วนเปลือกแล้วก็ไททิ้งนะครับ โอ้โหหวานมาก หวานจริงๆนะครับนะ เนี่ย อร่อยมาก กินเยอะแล้วมันจะติดฟันนะครับผม ฟันมันจะเหลืองนะฮะกินเยอะๆแล้วก็ เพื่อนๆดูดิครับ หวานจริงๆ หวานมาก ไป เราไปตกปลากันดีกว่าครับ แม่น้ำอยู่ข้างล่างนี่นะครับแม่น้ำ อยู่กลางหมู่บ้านนะ แต่แถวเนี้ยระยะทางประมาณสัก เกือบ 2-3 กิโลนะครับนะ เป็น อนุรักษ์ไว้นะครับพันปลานะครับอนุรักษ์ไว้เราจะไม่ หานะครับนะ หาแล้วโดนปรับนะครับเราเดี๋ยวเราไปหาที่เลยจากเขตอนุรักษ์ไปนะครับเดี๋ยวเราไปอีก เราหาเหยื่อนะทุกคน เหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับ นี่นะไส้เดือน นี่เป็นลำห้วยนะครับเป็นลำห้วย นี่คันเบ็ดเราฮะ นี่ครับผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ เอาละเรามาถึงแม่น้ำแล้วนะครับนี่ครับผม แม่น้ำขุ่น มากนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน นะเพื่อนนะ นี่นะเป็นช่วงฤดูฝน โอ้ย นี่ครับ แต่ว่าแถวๆนี้เราจะไม่ตกนะเพื่อนนะเพราะว่ามัน ยังเป็นเขตอนุรักษ์อยู่นะครับ นะ เดี๋ยวเราต้องไปข้างบนนะครับผม น้ำขุ่นมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ข้ามแม่น้ำแล้วนะครับ นี่ครับผม น้ำขุ่น ดูสิ มีปลาเข้าสักตัวไหม โอ้โหดูฝนนะแต่ว่า กลางวันนี่ร้อนมาก เหยื่อเราจะใช้ไส้เดือนนะครับนี่นะฮะ ไส้เดือน โอเคครับ เสร็จละ นี่นะเราใช้เหยื่อไส้เดือน ปลาก้างตัวแรกครับ แล้วผม นี่ ปลาแม่น้ำธรรมชาติ ปลากระทิงครับเพื่อน โอ้โห นี่นะเพื่อนนะ ปลากระทิงปลากระทิง นี่ครับโอ้โห กำลังดิ้นนะครับ ปลากระทิงปลากระทิง เดิน มาตกปลาตามลำน้ำนะครับ แล้วมาเจอบอนนะทุกคน เป็นบอนยักษ์นะครับผมจะให้เพื่อนดูนะ ใหญ่มาก ใบ ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ครับ บอนยักษ์นะทุกคน โอ้โห ดูใบดิครับ เนี่ย กับผมนะ โอ้โห ดูดิ ใหญ่จริงๆนะครับเทียบกับฝ่ามือนะครับ นี่นะใบเดียวนะครับ ดูก้านเนี้ย โอ้โห นี่นะครับ บอนยักษ์ครับผม ดูขนาดใบสิครับ โอ้โห ใบใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะเพื่อนนะดูดิ ใบเดียวนะครับนี่ หลบฝนหลบแดดได้เลยนะฮะใบเดียว โอ้โห ใหญ่จริง นี่ครับโอ้โห ใหญ่จริงๆ โอ้โหเพื่อนดูดิฮะ ใหญ่มาก ถ้าเจอลมถ้าเจอฝนกับแดดนี่ เอามาคุ้มได้เลยฮะนี่ครับใหญ่มาก โอ้โห เพื่อนดูดิ โอ้โหใบใหญ่มาก นี่ครับผม ใบบอนยักษ์ ใหญ่ อะไรขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ โอ้โห ตัดมาหนึ่งใบไม่เป็นไรฮะ มีอีกเต็มต้นนะครับที่ ตัดมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันจะๆเลย ว่ามันใหญ่มาก ปลากระทิงครับปลากระทิง ปลากระทิงครับเพื่อน ปลากระทิงไม่ใช่ปลาหลดนะฮะ เป็นปลากระทิง นะครับนี่ฮะ นี่ เมื่อกี้ทำหล่นนะ คิดว่ามันยังกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ จนได้ครับ ล่วงรอบแรกล่วง ตกเบ็ด ตามแม่น้ำครับ ธรรมชาติจริงๆฮะ ปลาดุกครับปลาดุก ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้โหนี่ครับผมปลาดุก เฉยจนได้ครับ เฉยจนได้ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก ครับผม ปลาดุกหนึ่งตัว โอ้โห มันๆครับ มันตับมันตับ เดี๋ยวให้ดูผลงานนะเพื่อนนะ นี่ฮะเบ็ดของเรา ได้ปลาดุก หนึ่งตัวนะครับนะ ปลาดุกหนึ่งตัว แล้วก็ปลากระทิงอีก2ตัวนะเพื่อนนะ กระทิง2ตัวตัวใหญ่มากครับ กระทิง2ตัวแล้วก็ ปลาก้างอีกตัวหนึ่ง นะครับเพื่อนนะ นี่ครับ ถือว่าไม่เลวนะครับ ได้กับข้าวแล้วฮะเย็นนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วฮะ ไม่ใช่เริ่มมืด ตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วนะครับเดี๋ยวเรา กลับกันดีกว่านะครับ ได้กับข้าวแล้วฮะ